ลาดนัดโคกระเบือพี่น้องทั้งอัน บ้านดอนถ้อย อำเภออากาศจังหวัดสกลนคร เช้าวันจันทร์ ที่ 20 เดือนตุลา 2568 มื้อนี้ควายก็บ่หลายปานใดเด้แม่เบิ่ง หรือเขาเอาหนีเบิดบ่ ควายก็เริ่มหน่อยลงแล้วพี่น้อง ครับผมใส่ข้างเฮาล่ะ
นี่เลยสามตัวนี่
โอ้นี่เนาะ เป็นควายพันธุ์บ้านๆเนาะ
บ้านเดิม
เป็นผู้หรือแม่ล่ะตัวน้อยๆนี่
แม่เบิดทั้งสามตัว
โอ้แม่เบิดเลยเนาะ
ครับ
สามตัวนี่เท่าไหร่ล่ะราคาเพิ่นเปิด
สามตัวนี่23
โอ้ 23,000 นี่พี่น้อง สามตัวเด้บ่แม่นสองเด้ แม่เบิดทุกตัวนี่พี่น้อง เป็นแม่นางเนาะอันนี้
23เบ้ามองขายรถ
โอ้มองขายบ่ได้ให้ต่ออีกเนาะนี่พี่น้อง
จักหน่อยต่อเงินร้อย
ต่อร้อยได้อยู่
ครับ
มีผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเขา0
063
063
009
009
3581
3581ห้อยหยังเนาะ
ไอ้ยงครับ
ห้อยยงข้างในบ้านเฮา
นี่ละใกล้ๆดอนถ้อยนี่ละบ้านโนนสวรรค์
โน่นสวรรค์เลาะดอนถ้อยพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาเลยพี่น้องนี่ เนาะ
มาสู่กับเพิ่นโลดติ
เออ <laughs> เอามันมีอยู่สามตัวพี่น้อง สอบถามต่อรองราคานำเพิ่นพี่น้องเจ้าซื้อห้อมจะไปหมดแล้ว
เอาใหม่มันจะบาทเอาบ่รถ25บ่เลย
กล้วยบ่หลายมันเบิดหรอก แม่นี่แม่ลูก เวียดนามซื้อห้อมจะเบิดแล้วพี่น้อง ควายช่วงนี้ก็ตัวงามๆก็จะเบิดแล้วเหลือแต่ตัวขี้ไล่
อันใด กูนั่งอยู่ห้องมะขาม
นี่เขาเจ้าก็เอาไปซื้อเบิดนี่แม่ลูกเขาเจ้าก็ซื้อกันเลย บ่หลายเด้อมื้อนี้มันเบิดแล้วเด้อควาย ที่เหลืออยู่นี่เขาเจ้าก็พ่นสีเบิดแล้ว เพิ่นว่าให้10,000ว่าซั่น โอ้ขอ10,000เพิ่นต่อราคากันอยู่พี่น้อง ผู้ขายอยากขาย1,000ผู้ซื้อก็อยากซื้อ10,000คนละเครื่องทางบ่ได้บ่ <laughs> มาพอกันอยู่เครื่องทาง <laughs> เพิ่นจะได้11,000ผู้นั้นเพิ่นจะได้10,000แม่ลูก แม่ลูกบ่เห็นเจ้าของเขาเจ้า ควายบ่มีควายบ่ได้ควายนี่พี่น้องเริ่มหมดแล้วเด้ควายพี่น้องผู้ใดเลี้ยงควายก็เลี้ยงอ้วนๆพี่ๆไว้เด้อพี่น้องเด้อ ควายเริ่มหมดแล้วเด้ เขาเจ้าซื้อเขาก็บ่ได้ควาย จบเท่าไหร่ละบาทแล้ว 400 เออ มันเกือบเคิ่งทางตัวนั้น <laughs> สิได้กันอยู่หม่องนี้ละ 10,400 ไป เอาไปขึ้นรถให้เพิ่นเนาะ งัวควายลาดมันธรรมดา ราคาบ่แพงคือควายอ้วนพันธุ์เขา 10,400 พี่น้องเพิ่นซื้อกัน ควายมันเริ่มหมดแล้ว เขาเจ้าก็เอา นี่ มันก็ถืกแล้วมันแบบนี้ อันที่เขาว่าควายถืก เขาว่าควายถืก ควายถืกอย่างนี้แหละพี่น้อง แบบนี้มันถืกนี่ สภาพนี่แหละ อันที่ว่ามันถืกๆ นั่น ถ้ามันสภาพดีกว่านี้มันบ่ได้ถืกเด้พี่น้อง มันแพงอยู่ดิ จังซี่เขาก็สิซื้อฮอดหมื่นอยู่บ่ เขาเจ้าซื้อฮอดหมื่นบ่นี่ บ่ฮอดเด้เนาะ ตั้ง 6-7 พันนี่บ่ เขาเจ้าซื้อหลายปานใดซ้ำนี่
ซื้อกันบ่ฮอดหมื่น
อันนั้นบ่ฮอดหมื่นเนี่ยว่า มันถืก มันแบบนี้มันถืกแล้วเนาะ
บ่ฮอดหมื่น
ถ้ามันอ้วนกว่านี้มันก็เป็นราคาอยู่ หั่นสภาพนี้มันก็ถืกแล้วนี่
แม่นๆ
บ่ฮอดหมื่นนี่พี่น้อง หลอด 6,000 ขายบ่ได้
เอา 6,200
6,200
ต่อเฮามาต่อเขาดูเถอะ
6,200
บ่ เอาซ้ำนั่นแหละ เอาซ้ำนั่น เอา
6,200 6,000 ก็ซื้อรถ ตัวใหญ่อยู่
เซาฮ้องแล้วเนาะ
มันเซาแล้ว มันใหญ่แล้ว ควายเถิกพร้อม
มื้อเช้านี้ บ่ เอา 6,000 ขาย
เอา 6,000 เอา
ลด 100
ลด 100
ลด 100 บ่ ลด 100 ขาย
ลด 100 บ่ขายเด้
ลด 20 บาทได้อยู่
เออ 20 บาท
ไป เอาเหล้าสูตรหนึ่ง โอ้
ไป
ต่อได้ ต่ออยู่ได้นี่
6,000
นี่ลูกมันนี่
เออ ใส่แม่ลูกรถบัสนี่
ยาสนลูก
ยาสนลูก <laughs> เอาฉี่ท่ามันซะก่อนแม่เว้ย
ฉี่ท่าหลัง
เขาบ่อยากตื้ม แล้วไม่เขาจะหมื่นอีก หมื่นอีกหมื่น ถ้าขายบ่ได้เขา 13 คนขาย ดูไม่เขา 12 700
ลูกมันน่ะของเจ้าเด้อนี่
เออ เขาแยกกันได้ คนนี้ผิดกฎหมายได้ ค่อยขายแยก
แม่น แม่นนี่
คนนักเลงเก่า
นักเลง นักเลงเก่าติ ซื้อแล้วนักเลงเก่านี่นะไปเลี้ยง
นักเลงเก่านี่
เพิ่นลดให้อยู่ตัว เพิ่นมีเงินหมื่นก็ขายซ้ำหมื่นนี่แหน่เนาะ ขายซ้ำใส่เงินเพิ่นนี่แหม
เดี๋ยวถ้าปวดเอา
มันมีเงินเท่านั้นเนาะ
มีปืนมากกว่าสิยิงเขาเลย
โอ้
โอ้ สไตล์เก่าอยู่เนาะ
นักเลงเลยเนาะ
ว่าขนาดมาบอกคนละ
นักเลงเก่าเว้ย
โอ้ย มา 13 แม่กันอยู่
เขาให้เจ้า เอาเลย 28 28 28 ขาย เอา ข่อยขายอีกแค่ข่อยคู่มือเลยล่ะ
โอ้
ลูกมันเพิ่นจะได้ 13
ลูก 13 บ่
ข้าพเจ้าเขาเอาไปเชื่อเขาไป
โอ้ มันก็เห็นบ่นั่น เพิ่นว่า 13 ว่าซั่น ลูกมัน แม่ลูกเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง โอ้ควายมันได้ลูกจักตัวแล้วฮะ
ควายได้ลูกสี่ตัว
ลูกสี่แล้วสูงหลายมันได้วัดได้เทียบบ่
145
โอ้145แม่ลูก ความสูงลูกคนลูกหลอดบ่หรือลูกบ้านๆลูกจักตัวนี่ฮะ
ลูกบ้านๆครับ ลูกสามตัว
ลูกสามสี่ท้องมีอีกบ่นี่ท้องนี่
ท้อง8 เดือนครับ
โอ้ท้อง8 เดือน ราคาเดี๋ยวบันนี่ฮะ
46,000
46,000นี่พี่น้อง นี่คือเขาเจ้าโทรมาอยู่ว่าจะได้ควายแม่ลูกความสูง สี่อัน ความสูงอัน140ขึ้น ราคาวาง2-3 หมื่น40,000นี่แหละว่าซั่น ราคา40,000เท่าก่อนนี่
46,500
46,500 บาทพี่น้อง ราคาต่อรองได้เบอร์ติดต่อตาเบอร์ใดเนาะ
เบอร์นี่ครับ
มานี่พี่น้อง 080 186 5984คุณพ่อยังล่ะ
คุณพ่อออดครับ
พ่อออดเนาะนี่พี่น้องเบอร์เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็อยากได้เลี้ยงก็โทรเข้ามาพี่น้อง
ครับผม
เป็นแม่ลูกเพิ่นว่าสูง140กว่าอยู่เด้ เนาะ
ท้อง8 เดือน
แม่นี่ท้องได้8 เดือนแล้วแต่ว่าลูกเพิ่นเป็นลูกบ้านๆเอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้อง มีก็สูง104อยู่นี่ นี่พี่น้อง เป็นงัวเป็นควายเลี้ยงอยู่ ควายเลี้ยงพี่น้อง ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ ลูกแม่ของไผอันนี้
เสียโยชน์
โอ้ห้องไตโยดห่างโยด เพิ่นห้องไว้จักบาทอันนี้ บ่ฮู้ราคาเนาะ ห้อยไตโยดไปใส่เนาะ ห้อยพ่อใหญ่โยดพ่อใหญ่กระมน บ่ฮู้จักราคาเพิ่นพี่น้องแต่ว่าควายสูงดีอยู่ นี่อีกแม่หนึ่ง แม่นี่ก็สูงดีอยู่ นี่เป็นแม่ลูก แต่ว่าแม่เพิ่นมีสะดือตุ่นจังหน่อย ก็104ได้อยู่ แต่ว่าให้ห่างเพิ่นถ้าไปใส่ สงสัยสิเป็นลูกเพิ่นตัวพุ่นพี่น้อง เนาะลูกเพิ่นตัวเหิก ราคาก็สิบ่ฮอด50,000ดอกหรือฮอดอยู่บ่ นี่ เอาเจ้าของบ่อยู่พี่น้องเดี๋ยวกลับมาถามให้ไหม พอพัน
โอ้สิเรียนลงของหน้าบ่ไหวได้ดิ
แต่ว่าควายแบบนี้สิสูงสิใหญ่ดิ มันยังทันได้เต็มไหม หางก็คักอยู่ แต่ว่าควายมันยังบ่ทันได้เต็ม อายุมันยังอ่อนอยู่ โพนดีอยู่ เป็นแต่เฮ็ดพอพันธุ์ได้อยู่ ไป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  ไปไปไป แต่ว่ามันออกบางๆข้อหยังข้องูสิงบ่
ยังไม่หา
เขาเจ้าว่าตัวโอด
ของเสียแซก
ของเสียแซกเพิ่นว่าเท่าไหร่ล่ะนี่
30,000 เพิ่นว่า
ลูกบักหยัง
ลูกบักเก้าเจริญเพิ่น
โอ้ มันคือเก้าเจริญติ
ที่ของผมขึ้นมา
โอ้ นี่คือบางคือพอเพิ่นเนาะ เก้าเจริญว่าซั่น ร้อยเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวความสูง
เจริญ
30,000 มาถึงเพิ่นว่า
แม่น
นี่พี่น้อง ห้องห่างแซก แต่ว่าก็ควายมันสิใหญ่ไปหน้าอยู่ มันอันนั้นอยู่ ควายมันได้เต็มซื่อๆ นะ ของบ่อยู่
ผู้รูปหล่อ ผู้ขาวๆ อยู่ดอก
ก่อน
มันงามทำใจกันเลย สุดปอดแล้ว ขนมันน่ะสุดปอดแล้ว สุดปอดแล้วมันหัก มันเผา มันก็ติดแดดบ่ได้
ควายดอนแม่ลูก เพิ่นจะฮู้จักราคานี่ โอ้ 27 เนาะ
ไปกินเลยครับ
บ่แล้ว มื้อกี้ถามเขาเจ้าย่างกายไปเนาะ เขาว่าของห้างแซก 30,000 ว่าซั่น 27 ว่าติ
ครับผม
โอ้ ลูกหยังนี่
ว่าลูกเบิ่มครับ ตะกี้มันลูกหยัง
โอ้ ลูกเบิ่ม
โตดีเลย
โตมันดีเนาะ พุ้นน่ะ สูงเลยพี่น้อง ราคาฮ้องไว้ 27,500
500
ราคาฮ้อง แต่ว่าบ่แน่ใจว่าพ่อหยังลูกหยัง แต่ว่ามันหักโตมันดีเนาะ หางก็คัก แต่ว่าควายยังทันได้เต็มเนาะ นี่พี่น้อง ราคานี่ยังต่อรองได้ เบอร์ติดต่อเฮาศูนย์หยังเนาะ
093
093
215
215
3415 ครับ
3415 เอาพี่น้อง ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์งามๆ โทรเข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ได้อยู่ พ่อพันธุ์ได้อยู่ หุ่นดีอยู่ ควายยังทันได้เต็มมันซื่อ มันเต็มมันสิสูงกว่านี้อีกอยู่ หางก็คักพี่น้อง เบิดลงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีงัวมีควาย จะขายถิ่มคักได้เด้อพี่น้อง มันสิเบิดแล้วมันสิแพงเด้อบาดนี้ เมื่อกี้นี่มันหลายย้อนคนเลี้ยงหลายซื่อ บาดนี้เขาเจ้าเซาเลี้ยง เขาเจ้าโละถิ่มเบิดแล้ว เขาเจ้าเซาเลี้ยงแล้วบาดมันก็สิเริ่มหลายละ เริ่มมันขาดตลาดละบาด มันขาดแล้วก็แพงละบาดพี่น้อง แต่เมื่อกี้นี่มันหลายซื่อ ผู้ใดยังมีกำลังเลี้ยงอยู่ก็เลี้ยงไปซะก่อนพี่น้อง เลี้ยงไว้ อดเอาซะก่อน มันก็สิขึ้นอยู่ดอก ผู้เลี้ยงผู้ซื้อมาแพงๆนั่น กั้นใจเลี้ยงไปซะก่อน ให้มันกินหญ้าธรรมชาติ อย่าให้แต่อาหารหลาย มันต้นทุนสูง เลี้ยงไปออกลูกไป มันได้หลายโตไป มันเสียนั่นดอก นี่ก็เป็นแม่มัน อันนี้แม่มัน โอ้ย นี่ก็ไปเวียดนาม มันบ่ได้หลายพี่น้อง พระเจ้าบ่หลายได้บ่หลายโตปานใด แต่เก่านี่เต็มพ่วงเต็มพ่วงนิดเดียวนี่บ่ได้เต็มพ่วงเลย มันก็เบิดลงไปแน่ละ ก็กึดแล้ว <laughs> 12,200 ว่าซั่น
ไล่แล้วบ่เริ่มไล่แล้วบ่
ครับผม
มันไล่กันเฮามา
การนอนพี่น้อง
แม่นะ
แม่สาว สาวน้อยๆสูง120เนาะ เท่าใดแม่สาวนี่
แม่สาวนี่ 14,500 ครับ
14,500 บาทพี่น้องแม่นางแม่สาว <coughs> ลูกพ่อบ้านๆเฮาเนาะ
ครับก็มันแม่มันใหญ่
มันหันแม่มันใหญ่เพิ่นว่า
500
14,500พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แม่ดอนลูกดำ
ครับแม่ดอนดำลูกแม่ทั้งสองเด้อ
เนาะ
แม่ต้นลูกกับแม่เด้อ
ลูกแม่เนาะ
ลูกกับตู้เด้อ
ลูกตู้คือกันกับแม่
ครับ
แม่ลูกนี่หลายปานใดนี่
แม่ลูกนี่ 15,500
15,500 บาทพี่น้องเป็นควายดอน เนาะ
ห้องมินมินมันก็
ห้วยห้องหน่อยๆได้ขายหน่อยๆเด้อ
เนาะ นี่พี่น้อง
ซื้อมากับ สิวเสียละ
เขาแต่ว่าเขามันเป็นเขาจังสี่
ห้องมินมิน
15,500 บาทบอก
แม่น
นี่พี่น้อง ผิดแม่ลูก ราคาห้องต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เด้แม่นี่เด้นี่
อันของเพิ่นนั่นน่ะ
ของเพิ่นเนาะเพิ่นเฮาเนาะ โอ้นี่พี่น้องบักเทิกนี่บ่หรือบักแม่น้อย
ตัวแม่นี่
แม่นางนี่
แม่นั่งน้อยๆนี่
นางน้อยหลายไปเลยแล้วนี่
แม่นั่งน้อยเฮ็ดจังได๋9,500
9,500เนาะ
ครับ 9,500
แม่นางน้อยนี่9,500
สามตัว
บัดนี้อันนี้โคมสาม
สุดสาม ตัวใหญ่นั่น ตัวนี้แม่ ตัวนี้ผู้
โอ้ตัวลูกคนตัวใหญ่นี่เป็นตัวแม่พี่น้อง
แม่น
ตัวน้อยเป็นตัวผู้
ครับ
ลูกสามตัว
สามสุดสาม
สุดสามแม่ก็สิสูงร้อยเท่าไรแม่เพิ่น
แม่เพิ่นได้ร้อยเกือบ130อยู่เด้อ
แม่เพิ่นว่าเกือบ103มาสั่นพี่น้อง ราคาหลายปานใดบัดนี้
31
ราคา31,000
สามตัว
สามตัวพี่น้องราคาห้องต่อรองได้ห้อยไผ่ว่านอน เบอร์ติดต่อเฮา0
083
083
535
535
9892
9892เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้องครับผม ไป36,000ว่าซั่น เลี้ยงนี่ไปเวียดขั้นนี้พี่น้อง ขั้นเพิ่นก็เวียดคือกันแต่ว่าหันสีอันน่ะ สีฟ้าพี่น้อง เวียดนาม มารับซื้อคือเก่าพี่น้องตลาด ดอนทอยพี่น้องมาเบิ่งห้องห้อยอันนี้ม่น สูงเท่าไหร่ความสูง
ประมาณ104
104เนาะ
ลูกแม่ตัวนี้
ลูกแม่บ่ลูกจักตัวเหรอ
ลูกประมาณลูกสอง
โอ้นี่ลูกคนเนาะ นี่พี่น้อง
ลูกแม่แม่ม่านพร้อม
แม่นี่มั่น หลายปานใดราคาบัด
45,000ครับเปิดไว้
เพิ่นว่า45,000
ฮะ
104ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกแม่ดิ ราคาห้องเนาะ 45,000 นี่เนาะ
ครับ ต่อรองได้อยู่
เพิ่นว่าราคานี่ยังต่อรองได้สำหรับแม่นี่ อันนี้แม่นี่ 65,000 อันนี้ก็สี่ขึ้น ความสูงก็ 104 ขึ้นคือกัน
250
150
50 พอ
150 บ่ ลูกตัวผู้เนาะ ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
65,000 ครับตัวนี้
65,000 พี่น้อง ราคาห้องต่อรองได้ แม่ผู้นี้ครับเนาะ พ่อแม่เนาะ นี่สองครบเนาะ นี่พี่น้อง เป็นแม่ผู้ใดต้องการถามหาแม่ใหญ่ๆ สูงๆ ก็ยังมี พอมีพอได้อยู่พี่น้อง เนาะ มันก็สิเริ่มเบิดเด้ ให้บ่ซื้อไว้ช่วงนี้ก็สิเบิดไปเนี่ย เบิดเด้พี่น้อง ราคานี่ยัง
65,000 ต่อรองได้ครับ
ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยกมล
ครับผม
เบอร์ติดต่อเฮา 0
093
093
397
397
7408
7408 เอาพี่น้องผู้ใดอยากได้สนใจโทรเข้ามาสอบถามนำในห้อยเพิ่น มันมีอยู่เท่านี้แหละพี่น้อง ควายสูงๆ เริ่มหมดแล้วล่ะ ซื้อไปไว้ไปเก็บไว้ในพี่น้อง จักหน่อยมันแพงมากว่าสิอันนั้นเด้ ญาติซื้อก็ได้กี่เป็นแสนเป็นได้ซ้ำนี่ญาติกัน เดี๋ยวนี้ก็ราคามันถูกแล้วก็มาซื้อไปไว้ ผู้สำหรับผู้ที่อยากไปเลี้ยง ตาย ตายเวียด คือกล้วยน้อยตายแล้วมัน โอ้ บักใหญ่ พ่อพันธุ์ เอาไปส้นแล้วเวียด เอาไปส้น ซื้อไปส้นแล้วรุ่นนี้ ขึ้นรถเวียดแล้ว เถิกใหญ่ ดึงยากพร้อม เถิกใหญ่เขาเจ้ามักเด้อ เขาจะไปส้น เขาจะเอาไปส้น เอาเป็นปักเถิกใหญ่ ไป นี่แม่นางงามๆ เขาเจ้าก็เอาไปพี่น้อง นี่ อ้วนๆ นี่ ควายตัวอ้วนพี่น้อง ลำเลียง โพนสีเหลืองอย่างดี กำลังขึ้นไปเวียดนาม ไปเที่ยวเมืองนอกพุ้นสู เถิกก็บ่จะขึ้นบักเถิกหน่อยก็ได้ โอ้ ได้หลายเลยเด้อ บ่ได้หน่อยเด้ ได้หลายกว่าองค์ว่า นี่ สีเหลืองได้หลายแม่นเบิดพี่น้อง นำเดินนี่ นี่ แต่ว่าเวียดคนละองค์ เขาเจ้าซื้อแข็งกว่าองค์ว่า บ่องค์ว่าได้บ่เต็มรถจ่อย แต่วันนี้เขาเจ้าได้เต็มรถ นี่พี่น้อง พุ่นกำลังเอามาอยู่พุ่น พอได้หน่อยเด้ เพิ่นมารับซื้อทางตลาดดอนทอยมื้อนี้พี่น้อง มารับซื้อทุกนัดนั่นล่ะ แต่ว่านัดนี่คือได้หลายอยู่ แนมเบิ่งว่ามันเบิดบ่แม่นควาย ยังได้หลายคือโตอยู่ แต่ว่าเน้นอ้วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ จ่อยบ่ซื้อเด้ อ้วนๆ แล้วเขาเจ้าซื้อแล้ว